ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยสิบสอง ทวิ ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา สามร้อยสิบ ทวิ หรือมาตรา สามร้อยสิบสอง เป็นการกระทำต่อเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท วรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคแรกหรือมาตรา สามร้อยสิบ ทวิ หรือมาตรา สามร้อยสิบสอง เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำ อนุมาตราหนึ่ง รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบห้า ปี และปรับไม่เกิน สามแสน บาท อนุมาตราสอง รับอันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง ยี่สิบ ปี อนุมาตราสาม ถึงแก่ความตาย ผู้กระทำต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี